โอเคมา จากคลิปที่แล้วที่เราได้ประจนภัยในโลกดันเจี้ยน ซึ่งในซีรีส์ Minecraft ดันเจี้ยนนี้ก็มีอะไรให้ craft เยอะมากเลยนะ เยอะมากๆเลย มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยอ่ะ แล้วก็มีเอ่อ craft ดาบสร้อยคอ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งในคลิปนี้นัดว่าอย่างนั้นจะ เอ่อทำการย้ายหมู่บ้านนะ หรือเอาง่ายๆคือเดินทางต่อ เพราะในหมู่บ้านเนี้ยก็มันก็แบบเอ่อเรียกว่าไงมันก็อยู่ได้นะ แต่ด้วยความที่เป็น เรียกว่าไงอะ แนวเอาชีวิตรอดอะแล้วก็ผจญภัยด้วยอะแล้วก็ได้แบบเดินทางไปเรื่อยๆ ก็ยังไม่ปักหลักฐานที่ไหนนะว่าจะสร้างบ้านตรงไหนอะไรอย่างงี้ ส่วนของที่เราได้มาเมื่อคลิปที่แล้วจากที่เราไปดันเจียนมา ซึ่งนั้นเอาไปแค่บางส่วนนะ เพราะตอนนี้คือของเราเต็ม แล้วก็เลยแบบเออเอาไปสักเล็กสักน้อยแล้วกัน เราว่าเอาไปเคลียร์ข้างนอกดีกว่า เอาของที่ไม่ได้ใช้นะ ทิ้งไป อันนี้ทิ้ง ถ่าน ถ่านเก็บไว้ดีกว่า ทิ้งไป ทิ้งไป อันนี้ก็ทิ้ง เพราะตอนนี้คือน้ำมีขนมปังเยอะมาก ก็น้ำไม่ต้องการเนื้อสัตว์แล้ว พูดเลยว่าเป็นคนมังสวิรัติไปแล้วล่าสุด ก็คือไม่กินเนื้อสัตว์เลย ก็คือกินขนมปัง ขนมปังเนี่ยคือมันให้หลอดเลือดอาหารเยอะมาก ซึ่งของที่จะเอาไปก็จะเอาไปเมื่อ ไม่ใช่ดิ เอ่อ คลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วที่เราไปลงดันเจียนมาเนี่ยเราได้พวก โต๊ะคราฟ พวก เอ่อ ถอดเวล ถอดเวลก็คือถอดไอเทมเวล enchant เงี้ย แล้วก็ได้เตาเผามา แล้วก็ได้ช่างตีเหล็ก ที่เอาไว้ enchant อะสมุดกับ enchant เอาไว้ตีอุปกรณ์อะ ซึ่งเราก็อยากจะเอาไปนะ แต่ ไม่เอาดีกว่า เพราะตอนนี้คือของเราเต็ม โอเค เราได้เวลาออกจากหมู่บ้านแล้ว ลาก่อนนะ ผู้ชาวบ้าน ที่นี่ ไม่อยู่แล้ว ที่จริงแถวเนี้ยคือมันน่าอยู่นะ แบบ เอ่อ ติดหมู่บ้านติดลำธารอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีดันเจียนอยู่ข้างๆด้วย ซึ่งดันเจียนอันนั้นนะคือน้อยยังไม่สำรวจยังไม่ครบเลยนะ ที่จริงอะกะจะไปสำรวจก่อนที่น้องจะเดินทาง ที่จะออกไปจากหมู่บ้านเนี้ย แต่พอดีคือของในตัวน้องเต็มไง ซึ่งน้องก็ไม่อยากจะลงไปเพราะลงไปแล้วก็ได้ของมาไม่ได้ เพราะของในตัวน้องก็เต็ม อืม ไปทางไหนดีอะ ทางตรงๆมันก็เป็นป่า เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ ฟา ฟา ฟาวาน่าใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ ต้นไม้เป็นเนี่ยคือเรียกว่าฟาวาน่า ฟา ฟาวาน่าหรือชาวาน่าเนี่ย ลืมชื่อไปแล้วอะไบโอมอะ ไหนดูสิ ตรงนี้เชื่อมต่อไป อุ๊ย อะไรอะ อะไรข้างหน้าน่ะ เห็นปะ อะไรข้างหน้า เหมือนเราจะเจออะไรนะตรงนั้นอะ เป็นบ้านเหรอ แต่ทำไมบ้านเป็นสีอย่างนั้นน่ะ หรือว่าเป็นหิน ต้องว่ายไปดูสักหน่อย ไหนดูซิ ดูซิจะเจออะไรไหม น่าจะเป็น อ่า อ๋อ พีระมิด น่าจะเป็นพีระมิดที่มีของนะ เออ อุ้ย เดี๋ยว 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 มีบอสเหรอ เดี๋ยวมีบอสเหรอที่เนี้ย หรือจะเป็นบอสที่อื่นหรือเปล่า แต่ก็ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นบอสในเนี้ย ในพีระมิด นี่ไงมีกรง spawn ด้วย ส่วนอันนี้บอสหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าใช่ แต่ถือหนังสืออะ แปลว่าน่าจะเป็นบอสนะ แต่ด้วยความที่โอ้ยเดี๋ยวติดไฟติดไฟ ด้วยความที่น้องยังไม่ไปตีก็มันก็ไม่ทำอะไรนะหรอก แต่ทีนี้จัดการซอมบี้ชาวบ้านกัน น้องอยากรู้จังเลยว่าถ้าน้องไปตีเนี่ย มันจะทำอะไรกับน้อง แต่ตอนนี้เดี๋ยวน้องจะขอวาง save เตียงไว้ก่อน เพราะกลัวจะไปเกิดยันนู่นเลยล่ะ แถวหมู่บ้านน่ะ จุดเริ่มต้นเลยอ่ะ แล้วก็จะเอาของ เอ่อ เอาไว้วางส่วนแล้วกัน ก่อนที่จะไปสู้บอส อันนั้นคือนั่นเป็นบอสนั่นแหละ ถ้านาตีแล้วหลอดเลือดลดน่ะคือเป็นบอส แล้วก็เอาหีบ หีบมาวางไว้แล้วก็เก็บของให้หมด อ่ะเก็บให้หมด ส่วนขนมปังเอาไปด้วย เผื่อเอาไว้แบบเลือดน้อย แล้วฐานเก็บไปและไอ้เขียวๆเนี่ยที่น้องได้มาจากคลิปที่แล้วอะ ไม่รู้คืออะไรอะเขียวๆอะ ที่มันเป็นแบบคล้ายๆเหมือนหนอนนะแต่ก็ไม่ใช่หนอนนะ ไม่รู้เอาไปทำอะไรได้อะ ตัดภาพมานะสู้กับบอสนะบอสตีแรงมากดูดิ โอ้โหเนี่ย คือมันไม่ได้ตีหรอกแต่มันแบบใช้พลังเวทมนต์ หรือใช้เอ่อสมุดเวทมนต์นั่นแหละโจมตีนะ อันนี้คือนั้นลอง test ประมาณสองสามรอบนะ ลองดูว่ามันจะแบบเอ่อโจมตียังไงซึ่งเนี่ย คือแบบว่า skill แบบอลังการมากเลยอะคือเนี่ยมีระเบิดแล้วก็มี อ่าเรียกว่าอะไรอะเสกกับดักมาได้ด้วยอะ แต่ตอนนี้คือบอสก็เลือดครึ่งหลอดแล้วนะ ถ้านับว่านั้นเดินเข้าไปแล้วก็ถืออาวุธแล้วก็ตีไปเรื่อยๆบอสน่าจะตายนะ โอเคใส่ชุดเกราะก่อน มา เราจะทำการกระโดด กระโดดแล้วก็ตี นี่นะเนี่ย damage แรงมาก ตีมามา ตีทีนึง ก่อนตาย ไม่ทัน มาอีกรอบนึง ไปไหนแล้วบอส บอสไปไหนแล้วอะ แล้วตีเอาอยู่นู่นนู่นนู่นเจอละ เหมือนกำลังจะไล่อะไรสักอย่างหนึ่ง มามามา มาเลยบอส นี่แหละ นี่แน่ อีกครั้งนึงอีกครั้งหนึ่งขออีกครั้งหนึ่ง เออไม่โดน อ้าวตาย เอาใหม่ เอาใหม่ วนลูปต่อไป เอาใหม่ ดูซินะจะชนะไหมบอสตัวนี้ ซึ่งเป็นบอสตัวแรกเลยนะ ดูซินะจะชนะไม่มีขนมปังตรงนี้ด้วย มามาเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ต้องใส่แล้วมั้งชุดเกราะเนี่ย ใส่ไปก่อนแล้วกัน นี่แหละ นี่แหละ อีกครั้งเดียว อีกครั้งเดียว ขออีกครั้งเดียว อีกครั้งเดียว เอา โธ่ อยากตีอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เอ๊ะตีประมาณสามครั้งอ่ะ น่าเสียดายอะคือเราไม่สามารถตีได้สามครั้งเลยนะ เพราะเวลาครั้งที่สามเนี่ย ที่เราจะกำลังจะไปตีอะมันก็แบบใช้เอ่อพลัง เห็นป่ะเนี่ย ที่เรืองแสงอยู่เนี่ย มา นี่แน่ นี่แน่ อีกครั้ง อีกครั้งหนึ่ง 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 เออ นั่นแหละ เลือด เลือดเริ่มน้อยแล้ว แต่ตอนนี้เออ นอน อยากจะนอนนะ แต่รีบไปก่อน รีบจากไปอีกรอบหนึ่งก่อน monster แถวนี้จะเกิด ถ้า monster แถวนี้เกิดนี่คือเราจะสู้กับบอสยากมากเลย แล้วบอสนี่ก็เดินไปไกลมากนะ จากพีระมิดหรือวิหารตรงเนี้ย อู้เลือดเหลือแค่นี้เอง ปัชุดเกาะแล้วก็ เออ อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง เออ นั่นแหละ ขอตีอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งอ๋อไม่โดนตาย โอเค ไปนอนก่อนดีกว่า เดี๋ยว monster เกิด มาใหม่วันที่หก วันที่หกนี่แหละนะจะฆ่าบอสให้ดู บอสต้องตาย ดูซิว่าบอสน่ะ เอ่อ ตัว villager ที่เป็น เอ่อ villager อะไรนะ โจรใช่ไหม เป็น villager เอ่อ โจรนั่นแหละ ที่เป็นแม่มด แม่มดหรือพ่อมดไม่รู้นะ นี่แน่ ครั้งหนึ่ง อ้าว เหมือนเราจะโดน skill สะท้อนกลับนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้คือรอบสองนะตีไปอะแล้วเหมือนสะท้อนกลับอะ เอ๊ะหรือเราคิดไปเอง โอเคไปอีกรอบหนึ่งเพราะว่าน่าจะตายแล้วนะ อีกประมาณสักสองสามรอบอะ ยกเว้นคือมันจะฮิวเลือดขึ้นมาเอง ซึ่งถ้ามันมีนี่คือแบบโอ้โห เอาตีประมาณสิบครั้งมันก็ไม่ตายอะ มาเลยมา เออ อีกครั้งเดียวอีกครั้งเดียว ขอตีอีกครั้งหนึ่งอ้าวไม่ทัน ตายก่อน วิ่งไปไหมวนลูปอยู่นี่แหละ บอสจะตายแล้ว แต่ว่าไปแถวนี้สัตว์ป่าเกิดน้อยจังเลยนะ ปกติคือสัตว์ป่านี่เกิดเยอะกว่านี้นะ แต่ไม่รู้ทำไมเกิดน้อยจัง โอ้โห ทุกคน บอสจะขึ้นไปยันภูเขาแล้วเนี่ย เนี่ยบอสเหลือแค่เลือดนิดเดียวเองอะ ดาบแล้วไปไหนอะ อันนี้ไง น่าจะตีประมาณสักสองสามครั้งก็น่าจะตายแล้วนะ หนึ่ง นับก่อน ครั้งที่สอง อ้าว ตาย ตายก่อนนะ น่าจะตีอีกประมาณสักสองสามครั้งก็น่าจะตายแล้วนะ รีบกลับไปดูก่อนก่อนที่มันจะแบบรีเลือดหรือเปล่า หรือว่าก่อนที่มันจะแบบว่า respawn แล้วหาย แล้วก็ไป spawn ใหม่ในวิหารนั่นนะ ต้องรีบก่อน เอ้าทำไมอาหารมันอยู่ตรงเนี้ย เขาได้ไงเลือดเลือดเลือดบอสนี่ไงบอส บอสเหลือแค่ไม่กี่ เอ่ออีกอึดใจเท่านั้น แต่ดีนะ คือบอสตัวเนี้ยสู้ง่ายคือ เวลานะตีบอสเนี่ยบอสคือมันจะไม่โจมตีนะก่อนน่ะ ก่อนที่เราจะโจมตีมันน่ะ คือถ้านั้นโจมตีมันน่ะอันเนี้ยคือมันจะโจมตีเนาะแต่ถ้ามันไม่โจมตีแล้วเนี่ยคือยิ่งดี ก็คือเราจะแบบว่าหาจังหวะว่าจะตีตรงไหนอะไรยังไงไง แต่ถ้ามันตีนี่คือ น่าจะโหดนะ ถ้ามันตีนี่น่าจะโหดนะ ด้วยความที่มันเสกเป็นเอ่อกับดัก น่าจะใช่กับดักหรือเปล่า กับดักแล้วก็ สะท้อน damage เย้ ชนะแล้ว นัดชนะแล้ว โอ้โห เอ็ก พี สามสิบ โอ้โห ได้มาเยอะมาก เย้ ได้บอสตัวแรก ในที่สุด หลังจากตีมา โอ้โห วน loop กี่ครั้งก็ไม่รู้นะ เฮ้ย สักที ซึ่งของที่นัทได้จากบอสมา อันนี้อะไรอ่ะ เออคล้ายๆเหมือนเป็นหัวของเจ้าบอสตัวเมื่อกี้ แถมใส่ไม่ได้ด้วย ส่วนอันนี้ เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ส่วนอันนี้คล้ายๆเหมือน Ender Pearl ซึ่งเหมือนจะใช้ได้นะ แต่เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เอ้ยเดี๋ยว อะไรอยู่มือซ้ายนะเนี่ย เหมือนจะถือได้ด้วยนะ มือซ้ายอ่ะ โอเค ไหนลองไปดูสำรวจเอ่อวิหารตรงนั้นสิ ว่าจะมีสมบัติหรือมีอะไรไหม แต่ที่นั้นเห็นเอ่ออยู่ๆนะ ก็คือเป็นกรง monster ที่น่าจะมีเยอะนะ ไหนลองเข้าไปดูสิ แถวนี้มีอะไรหรือเปล่า มีไหมในวิหาร โอ้โห ไม่มีเลย เอ้ย เดี๋ยว creeper มี creeper มา ขอกลัวของหายอะ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ save ของก่อน ของสามอย่างเนี่ย อ่า เอ่มยังไงดีอะ ของเต็ม เอาธนูมา อ่ะ เก็บไป ส่วนอันนี้เราจะเอาแลกกับเป็นหอกอันนี้แล้วกัน โอเค มา เดี๋ยวดูรอบๆก่อนมีอะไรไหม เอ๊ะ ตรงนี้เหมือนจะมีทางเข้านะ แต่มีดินบล็อกไว้อยู่ แล้วข้างในเหมือนมีอะไรอ่ะ กี้น่าเห็นนะ มีอะไรอยู่ข้างในด้วยอ่ะ เอ๊ะ หรือว่าเป็น monster หรือเปล่า แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะ pickaxe ก่อน เพราะตอนนี้คือเรายังไม่ pickaxe เลย เอาไว้ pickaxe เอาไว้ทำ เอ่อ ทำลายกรง spawn อ่าใช่ แล้วก็ในอันเนี้ยคือมันมีสูตร craft ไม้กระทาด้วยนะ และไม้กระทานี้ใช้สีเขียว ไอ้ที่เป็นรูปคล้ายๆเหมือนหนอน แล้วก็เป็นดาบ อะไรก็ไม่รู้อะ ซึ่งเราก็ยังหายังไม่เจอนะส่วนผสม ไหนดูซิ นี่ creeper ระเบิดไป โอเคดีนะใส่ชุดเกราะนะ เอ่อ ทำลายก่อน อ่า ทำลายได้ นึกว่ามันต้องใช้ที่ขุด เอ่อ ที่ขุดเหล็ก เดี๋ยวซอมบี้เด็ก ว่าไงฮะ นี่เนี่ย อู้ นี่ไง นี่ไงนะได้อะไรเขียวๆจากซอมบี้เด็กด้วยอะ แปลว่านัดได้ตัวที่มันเป็นตัวหนอนๆเนี่ย ก็จะเอามาได้จากซอมบี้มั้ง ส่วนในนี้มีผู้คน แปลว่าเมื่อกี้น่าจะเป็นพ่อมดหรือแม่มดนี่แหละ จับคนมาเอามาทำอะไรแน่ๆเลย เอาว่าไง เออเราต้องเรียกว่าอะไรเนี่ย อืม ชาวบ้านละกัน ก็จะเป็นชาวบ้านที่มาจากหมู่บ้านนั่นแน่เลยอ่ะ เป็นหมู่บ้านที่นัดเดินทางจากมาแน่ๆเลยอ่ะ รู้จักเอ่อลักษณะมีหนังสือด้วย อู้ Ender Pearl Ender Pearl แล้วก็ เอ่อ obsidian อ่า ใส่หมวกเลยแล้วกัน ก็กินอาหารขนมปังสักหน่อย แล้วก็เหลือแค่คนสุดท้าย คนสุดท้ายมีของอะไรให้ซื้อให้แลกไหม โอ้โห โฟมู enchant น่าเสียดายคือน้ำมี emerald อ่ะ อ่า และอันนี้ glowstone ได้มาสองอัน อันนี้น้ำยา เอ่อ น้ำยาไม่ดีอ่ะ แล้วก็ได้เป็น อ่า ผง ผงเอาไว้สำหรับ craft ส่วนผสมทำยา และอันนี้ก็เป็นคนสุดท้าย อู้ มะเขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือเทศสี่ลูก สี่อัน มีเนื้อด้วย ที่นี่ก็อาจจะไม่กินเนื้อนะ แต่เอาไว้ก่อนละกัน ฉุกเฉิน เผื่อแบบหาขนมปังไม่ได้ ส่วนอันนี้ก็เป็นกรง spawn ธรรมดา ที่ไม่มีตัวอะไร spawn เลย ก็ดี เอ่อ แล้วพื้นนี้มันมีอะไรไหมนะ แล้วเดินไปเดินมาตั้งนานแล้ว ไม่น่ามีอะไรนะ โอเค ออกไปจากที่ เอ่อ พีระมิดแห่งนี้ดีกว่า แล้วก็จะทำการเดินทางต่อ พีระมิดนี้ก็ใหญ่นะ อยากจะสร้างบ้านอยู่แถวนี้จังเลย คือมันมีเอ่อชาวบ้านอยู่นี่ด้วยไง แต่ตอนนี้คือน้ำมีปัญหาคือของ เอ่อน้องจะเอามายังไงเนี่ยของ ของเต็มไปหมดเลยอะตอนนี้ของใหม่ของน้องอยู่ในตัวเต็มไปหมด แล้วว่าเห็นเราต้องทำการ ใช้ถังลาวาแล้วก็เผา ของที่น็อตไม่เอาไปทิ้งแล้วกัน แล้วขอเวลากำจัดของที่น็อตไม่ใช้สักครู่หนึ่ง เราได้ทำการเคลียร์ของไปบางส่วนเยอะมากๆเลยนะ ยันมืดเนี่ย นอนก่อน เดี๋ยวเอาไว้เดินทางตอนเช้ากัน ตอนนี้คือ น็อตเคลียร์ของมาได้เยอะมากเลยนะ สำหรับบางส่วน ซึ่งเราจะเอาเตาเผาไป เอาของเต็มเหมือนเดิมนี่นะ แปลว่าเราต้องทิ้งอะไรออกไปอะ ทิ้งแครอทไปแล้วกัน เพราะแครอทเนี่ยคือเราสามารถหาได้จาก ป่าหรือว่าบริเวณแถวแถวดินที่นั้นเดินผ่านไปเนี่ย แถวทั่วไปอ่ะก็หาได้ เพราะมันจะมีเป็นแครอทธรรมดากับแครอทป่านะ ยังมีอยู่ ไม่รู้จะมีหรือเปล่าแถวเนี้ย อีกอย่างคือเราก็ยังไม่อยากจะทำอะไรเยอะมากมายนะ ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องหา อ่าที่อยู่ก่อน ก่อนที่เราจะไปไปผจญภัยต่อ ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวเราต้องหาที่อยู่แล้วก็ต้องทำโอ้ รูปปั้นใครเนี่ย รูปปั้นนี่จมูกใหญ่ๆนี่วีเลเจอร์แน่นอนเลย แปลว่าน่าจะเป็นรูปปั้นเอ่อแม่มดกับพ่อมดเมื่อกี้แน่เลยอะ แถวนี้ก็เป็น แม่น้ำ อ๋อไม่ใช่แม่น้ำเอ่อทะเลสาบ แล้วตรงนี้คือเป็นไบโอมโกโก้นะเนี่ย ตรงนี้ก็โอ้โหถ้ำ ถ้ำใหญ่มาก ตรงนี้คือสร้างบ้านอยู่ได้เลยเนี่ย แต่ไม่เอาดีกว่าเดินทางต่อไปดีกว่า เพราะถ้าสร้างบ้านอยู่แถวเนี้ยคือพูดเลยว่าเราจะไม่ได้เดินทางต่อนะเนี่ย ก็คือเราจะเดินแบบสำรวจถ้ำไปเรื่อยๆหาของไปเรื่อยๆตรงเนี้ย แล้วเผลอๆคือไม่ได้นี่ไงแครอท แครอทป่าตรงนี้ คือมันจะแบบว่าไม่ได้เดินทางต่อเลยนะเราจะมัวแบบว่าสำรวจบริเวณแถวนี้เพลิน อ่าแล้วตรงนี้ก็มีไบโอม เอ่อป่าไม้ขาว เอ่อไบโอขาวอ่ะอ่าแล้วตรงนั้นก็มีหมู่บ้านด้วย ตรงนี้มีหมู่บ้าน ซึ่ง เดี๋ยวก่อนนะ ใช่หมู่บ้านเดิมใช่ไหม หมู่บ้านที่เราจากมาเดี๋ยวเป็นหมู่บ้านใหม่ ไหนลองว่ายไปดูสิ แถวนี้มีหมึกด้วยอ่ะสองตัว น่าจะเป็นหมู่บ้านใหม่นะ เออใช่ใช่นี่ไงหมู่บ้านใหม่ ไม่ใช่หมู่บ้านเก่า ถ้าเป็นหมู่บ้านเก่านี่คือเป็นหมู่บ้านอ่า ไบโอมซาวาน่า ที่เป็นแบบเอ่อต้นไม้ต้นไม้สีส้มอ่ะ อันนี้ไม่ใช่อ่ะ อันนี้ติดอยู่ที่ริมทะเลสาบอ่ะ ไหนไปดูซิจะมีชาวบ้านอยู่ไหม ขอร้องนะ อย่าเป็นหมู่บ้านร้างนะ เพราะน่ากลัวว่าจะเป็นหมู่บ้านร้างมากเลยแถวๆเนี้ย แล้วพอเป็นหมู่บ้านร้างอ่ะ monster เยอะมาก โอเครอดไป ตรงนี้คือเป็นหมู่บ้านที่มีคนหรือชาวบ้านนี่แหละ แลกของได้ด้วย แล้วบรรยากาศคือดีมากตรงเนี้ย เนี่ยแล้ว เอ๊ะ อะไรอะ อะไรตรงนั้นอะ อะไรอะ ฮะ อะไรอะ ตอนนี้คือน้าประหลาดใจว่าอะไร มันคืออะไรอะ ปราสาทเหรอ หรือหอคอย เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อย มองตรงนี้ไม่ชัด ให้ดูใกล้ๆคือจะชัดมาก แล้วก็อยู่ติดแถวหมู่บ้านด้วยนะ แล้วตรงนี้ก็มีถ้ำ อุ้ย ที่ดีนะตรงเนี้ย ที่ดีมากเลยตรงเนี้ยทุกคน คือดีมากเลย มีทั้งหมู่บ้านแล้วก็มีถ้ำให้สำรวจด้วย แล้วก็ติดตรง เอ่อ ไบโอมซาวาน่า แล้วตรงนี้มีหีบด้วย เอ่อ ได้เวล ขวดที่เป็นขวดเวล มีฟุบ แล้วก็มีบีแอ็กเพชร อ่า แล้วสมุดเอนชาร์ต เดี๋ยวค่อยเอามาทีหลังแล้วกัน ตอนนี้คือของเราเต็ม แล้วตรงนี้มีบันได หอคอย อันนี้น่าจะเป็นหอคอยนะ ดีแล้วมี บีแอ็กพอดี บีแอ็กทองเอนชาร์ตเนี่ย ไหนๆก็แบบมีแล้วก็ใช้ไปก่อน เอาคือทำไมขึ้นไม่ได้อะ ขาบันไดก่อนละกัน เอ่อ ตกคาบ ตกคาบเราไม่ได้เอามาเนี่ย คาบใหม่แล้วกัน อ้าว ไอเดี๋ยวเดี๋ยวนะทำไมนะคะมาสองอัน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม้ไม้หลุด นะคะมาทำไมสองอันเนี่ย อ่า แล้วก็คาบเป็น อ่ะเดี๋ยวก่อนสิ ไม้มันเด้งออกอ่ะ แล้วก็เอา ยังไงดี ตอนนี้ของเต็ม ทิ้งอันนี้ก่อน แล้วก็คราฟไม้ ขายให้หมดเลยแล้วกัน โอเค แล้วก็ craft ไม้ stick craft บันไดซึ่งพื้นที่ไม่พอ เอาอะไรทิ้งดี เอ่อ เอา เอาอันนี้วางแล้วกัน ปากกาเตาเผาตรงเนี้ย แล้วก็กดย่อแล้วก็วาง โอเค แล้วก็ craft ไม้ stick ไม้ stick แต่ craft บันไดก่อนหาไม้ stick ไม่เจอ ไม้ไม้อยู่ไหนเนี่ย เอ่อ ไม้ stick อยู่ไหน อ๋อ นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว โอ้โห หาตั้งนาน โอเค แล้วก็ craft บันไดมา สิบเอ็ดอันน่าจะพอนะ แล้วก็ save เตียงไว้ด้วย กลัวเผลอนะจะแบบว่าปีนหอคอยไปแล้วก็ตกมาตาย แล้วก็ไปเกิดจะนู่นเลยล่ะ ถ้านะตายไปนี่คือนะจำทางกลับไปที่นี่ไม่ได้เลยนะ ไหนดูซิหอคอยก็ไม่น่าจะสูงมากนะ เนี่ยเหมือนจะถึงอะนะ ต่อบันไดไปแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆ อาจจะมีการเวียนศีรษะเล็กน้อยนะ ถ้าใครกินข้าวอยู่ก็ขออภัยด้วย อาจจะมีแบบการขึ้นไฟนิดนึง แต่ pickaxe น็อตพัง ไอ้ pickaxe เก่ามาก่อน เราจะว่าไปนะกดย่อนี่นะ เอ่อ เดี๋ยวก่อนก่อนกดย่อ อ๋อนี่ไงกดย่อแล้วมันก็หยุด ลืมไปว่ากดย่อได้ แต่ข้อเสียคือเวลากดย่อที่บันไดบันไดเอ่อบันไดเรียกบันไดอะไรอะบันไดลิงเนี่ย ที่ขึ้นไปเนี่ย ก็คือมันจะมีการแบบว่าขุดบล็อกช้าไง โอเคมาถึงแล้ว และอันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยมันกดอะไรได้อะ กดได้แต่ทำอะไรไม่ได้มีตัวหนังสือสีแดงมาด้วย โอ้โหสูงมาก เดี๋ยวเดี๋ยวนะว่ามันไม่สูงมันสูงมาก สูงมาก พูดเลยว่าใครกลัวความสูงนี่คือแบบ เป็นลมแน่นอนเลยโหสูงมาก โอเค อันนี้คือเราปรับมุมมองให้ไกลขึ้นนะ เราจะได้เห็นแบบที่กว้างๆ อันนี้คือนับปรับได้ประมาณเท่านี้แล้วนะ ถ้านับปรับสูงกว่านี้คืออาจจะแหลกได้ โอเค ก็ให้ดูแค่นี้พอนะ ถ้านับปรับสูงกว่านี้เผลอๆเราก็ไม่ได้เดินหรอกกระตุก โอเค เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับคลิปนี้ อ่า Minecraft อะไรนะ ดันเจียน Minecraft ดันเจี้ยนในคลิปที่สองก็ได้มาเจอหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่มีหอคอยที่สูงมากๆ รู้จักมุมนี้อาจจะไม่สูงนะ แต่ถ้ามองไปตรงๆนี้คือสูงมากๆ ก็ได้มาที่หมู่บ้านแห่งนี้ เออ และในระหว่างทางก็เจอบอสด้วยนะ ซึ่งเราก็ปราบบอสได้ น้องไม่แน่ใจว่าเป็นบอสแม่มดหรือว่าพ่อมดกันแน่นะ แต่น้องปราบบอสตัวแรกได้แล้วนะ ในซีรีส์นี้คือดีมากๆเลย แล้วก็ได้ของมาด้วย ซึ่งของก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรนะ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย